เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านครับกระผมนาย Loedchai Mueangnon ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย วันนี้จะมานำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องเพลงพื้นบ้านเพลงบอกครับ โดยขั้นที่1ครับขั้นนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะนำนักเรียนร้องเพลงตุงอีขาว โดยสอนท่าทางประกอบของเพลง และฝึกนักเรียนร้องเพลงเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมนักเรียนก่อนนำเข้าสู่บทเรียน ดังนี้ครับ
จุงขาไปอยู่นอกห้องยายมองรถคนในคูลุงพันคอนดันใส่ปูโน่นลุงชูพายบอกขึ้นตามเดินละวาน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 
โดยร้องทั้งหมด2รอบด้วยกันครับ ขั้นที่2นะครับขั้นปฏิบัติการสอนนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ โดยขั้นตอนที่1นะครับข้อแรกนะครับ นักเรียนจะเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 138 นะครับ และหลังจากนั้นคุณครูจะให้เวลานักเรียนในการอ่านทำความเข้าใจนะครับ และจากนั้นนะครับคุณครูก็จะแจกชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ประกอบไปด้วยใบงานและใบความรู้นะครับ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับคุณครูจะสรุปความรู้โดยการใช้คำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนจากการอ่านหนังสือหน้า 138 นะครับ โดยหลังจากการใช้คำถามเพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามลงในใบงานที่1นะครับ โดยนำความรู้จากการอ่านและการสรุปของคุณครูมาตอบคำถามครับ ขั้นที่3นะครับคุณครูจะถามนักเรียนว่านอกจากเพลงพื้นบ้านที่ปรากฏในหนังสือที่นักเรียนอ่านไปแล้วนะครับ นักเรียนรู้จักเพลงพื้นบ้านใดอีกบ้างนะครับ และรู้หรือไม่ว่าในภาคใต้ของเราเองนะครับ หรือว่าในจังหวัดของเราเนี่ยมีเพลงพื้นบ้านอะไรบ้างนะครับ โดยนักเรียนก็จะตอบตามความรู้ที่นักเรียนมีนะครับ ข้อที่4นะครับคุณครูอธิบายลักษณะของเพลงพื้นบ้านในภาคใต้นะครับ โดยยกตัวอย่างเพลงบอกขึ้นมาอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจนะครับ โดยคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนทราบถึงลักษณะรายละเอียดเกี่ยวกับความหมาย ความเป็นมา ลักษณะของเพลงบอก การขับร้องเพลงบอกนะครับ ว่าต้องขับร้องอย่างไรมีวิธีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่5นะครับข้อต่อไปนะครับ คุณครูจะอธิบายวิธีการร้องเพลงบอกนะครับ โดยคุณครูเป็นผู้อธิบายด้วยตนเองนะครับ ข้อที่6นะครับคุณครูจะเป็นผู้สาธิตการร้องเพลงบอกให้นักเรียนได้ฟังนะครับ โดยองค์ประกอบของการร้องเพลงบอกนะครับ นักเรียนสามารถศึกษาได้โดยการใช้ใบความรู้ใบที่3นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเพลงในการประกอบเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในเนื้อหาในการร้องเพลงบอกได้มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างในการร้องเพลงบอกนะครับ เพลงบอกจะมีการขึ้นหัวแล้วก็ตามด้วยเนื้อหาดังนี้นะครับ ออออ เมืองนคร เป็นเมืองพระเทวะ เป็นเมืองพระ เมืองนครเป็นเมืองพระ วาคอยชา ชา เมืองพระ พระทาสนางามเด่นงามเด่นพระทาสนาชายแล้วงามเด่นนางต้องหาดสายที่เห็นที่เห็นดุดเป็นหาดสาวัน ดุดเป็นหาดสาเออวัน นามต้องหาดสายที่เห็น ดุดเป็นหาดสาวัน ข้อต่อไปข้อที่7นะครับ นักเรียนจะร่วมกันฝึกร้องเพลงบอกพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่8นะครับ นักเรียนก็จะร่วมกันฝึกร้องเพลงบอก โดยคุณครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆครับ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มแม่เพลงและกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มลูกคู่นะครับ และมีคุณครูนะครับเป็นผู้ตีฉิ่งให้จังหวะในการร้องเพลงบอกนะครับ เมื่อนักเรียนกลุ่มแม่เพลงและกลุ่มลูกคู่ร้องเสร็จหนึ่งรอบนะครับ ก็จะสลับกันทำหน้าที่นะครับ เพื่อเป็นการให้นักเรียนได้ฝึกฝนในการเป็นหน้าที่ทั้งแม่เพลงและก็ลูกคู่หรือลูกรับนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อสุดท้ายข้อที่ 9 ของขั้นปฏิบัติการสอนนะครับ คุณครูจะเป็นผู้ให้คำแนะนำและก็บอกจุดบกพร่องของนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อไปในอนาคตครับ ในขั้นที่3นะครับ ขั้นสรุปผลคุณครูนะครับ จะให้นักเรียนลงมือทำใบงานที่ 2 ซึ่งเป็นใบงานที่สุดท้ายในคาบเรียนนี้นะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหานะครับ จากนั้นคุณครูก็จะพูดทบทวนเนื้อหา ผู้สรุปเนื้อหาที่ได้เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่2นะครับ คุณครูก็จะแจกกระดาษ1คนละ1แผ่นนะครับ เป็นกระดาษที่มี 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โดยด้านหน้านะครับจะให้นักเรียนเขียนเกี่ยวกับทัศนะหรือความคิดเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านว่า เมื่อนักเรียนครับได้เรียนรู้สิ่งที่คุณครูสอนไปแล้วนะครับ นักเรียนมีวิธีการที่จะสืบสานหรืออนุรักษ์เพลงพื้นบ้านได้อย่างไรบ้างนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 3 ในขั้นสรุปผลนี้นะครับ นักเรียนก็จะพลิกกระดาษไปด้านหลังนะครับ ของกระดาษแผ่นเดิมนะครับ แล้วให้นักเรียนเขียนเกี่ยวกับความรู้สึกในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ โดยนักเรียนไม่ต้องระบุตัวตนใดทั้งสิ้นนะครับ เพื่อเป็นการให้นักเรียนครับได้ฝึกความกล้าในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายวิชาที่เรียนนะครับ จากนั้นนักเรียนจะเอากระดาษแผ่นนี้ที่เขียนเสร็จแล้วทั้งสองด้านนะครับ มาใส่ในหมวดความรู้สึกนะครับ ซึ่งหมวดความรู้สึกนี้ก็จะรวบรวมความคิดเห็นของนักเรียนนะครับ เพื่อให้คุณครูนำไปพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยเรื่องเพลงพื้นบ้านเพลงบอกครับ ขอบคุณครับ